Starry, starry night. Paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills. Sketch the trees and the daffodils. Catch the breeze and the winter chills in colors on the snowy they did not know how. Perhaps they'll listen now.
ประทับใจจังเลยอ่ะ หลังดูจบ ฉันควรจะไป painting ผลงานแวนโก๊ะนะ เพราะว่าตอนนี้มี inspiration มากๆ
Brightly blaze, swirling.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ช้องจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Vincent Van gogh Vincent Van gogh เขาเป็นใครเหรอ เขาเป็นศิลปินเอกของชาวเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็เขาเกิดวันที่ 30 มีนา คศ 1853 แต่ว่า Vincent Van gogh เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตลำบากมาตั้งแต่เด็กๆ เขาเริ่มทำงานตอนอายุ 16 ปีอะค่ะ แล้วก็เขาเพิ่งจะมาเริ่มผันตัวเองเป็นศิลปินตอนอายุ 27 ปี ผลงานเขาก็มีชื่อเสียงมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Starry Night เป็นดอกทานตะวัน เป็นอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็อาจจะหาดูได้กันตามในอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่าผลงานที่ช้องเลือกที่จะมา painting วันนี้ที่ช้องประทับใจแล้วอยากเอามารังสรรค์เป็นผลงานศิลปะของช้องช้องเลือก Starry Night ค่ะ ผลงานภาพวาด Starry Night ค่ะ มันจะเป็นผลงานภาพสีน้ำมันนะคะ แล้วใช้เป็นทีแปรงปัด รูปร่างหน้าตาของภาพนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะคะ เพราะว่าภาพนี้ดังแล้วก็มีชื่อเสียงมากค่ะ ภาพ Starry Night นะคะ ภาพนี้ถูกวาดขึ้นในปีคศ 1889 นะคะ นับเป็นผลงานสำคัญในช่วงปลายชีวิตของเขาเลยแหละ โดยมีบันทึกไว้ว่าแวนโก๊ะเนี่ยเขาวาดภาพวิวนอกหน้าต่างห้องพักจากจินตนาการของตัวเอง และด้วยภาพท้องฟ้าที่บรรจงกับผืนทะเลค่ะ เป็นเกลียวคลื่นที่หมุนวน แต่มีดวงจันทร์ลอยเด่นสื่ออารมณ์ของแวนโก๊ะในขณะนั้นได้เป็นอย่างดีว่าเขากำลังเผชิญกับความรู้สึกที่สับสน แต่ก็ยังคงไม่หมดความหวังค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะช้องก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ให้เพื่อนๆดูกันว่าในการ painting ครั้งนี้ค่ะ ต้องใช้อะไรบ้าง อันดับแรกเลยช้องก็จะแนะนำตัวกระดาษแคนสัน 300 แกรม เนื่องจากมันมีความหนาแล้วเวลา painting พวกสีอะคริลิกสีอะไรเงี้ยมันก็จะ ทนทานแล้วก็อยู่กับเราได้แบบยันงานจบนะคะ โดยที่ไม่หลุดลุ่ยออกมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะ แกะให้ดูเลย นี่ค่ะกระดาษหน้าตา texture เขาจะเป็นอย่างนี้ ละมุนนีปีโป้มาก ต่อไปนะคะในการ painting ของเรา เราก็จะต้องมีแทน พู่กันค่ะในการแบบทำงานทีแปรงจะสะบัดสะบัดอะไรก็แล้วแต่ให้งานออกมาแบบสวยงามเราก็ต้องใช้พู่กันหลายๆเบอร์ค่ะ พู่กันก็จะมีหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นพู่กันแบบหัวแฟตหัวกลม หัวด้ามไม้กวาดอะไรเงี้ย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสีค่ะ แล้วช้องอ่ะเลือกใช้สีอะคริลิกของซากุระนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะรักมากเลยค่ะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ค่ะขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มร่างรูปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเริ่มวาดรูปนี้กันนะคะ จะเหมือนหรือไม่เหมือน
Morning fields of amber, ragged men in ragged clothes.
รอดู ค่ะ
What you tried to say to, perhaps they never will.
น่ารักจังเลยตัวเองดูคิ้วๆค่ะ อุ๊ยชิบหายแล้วลืมถ่ายกล้องเลยนี่หว่า
Looking down, couldn't reach you like I thought I could. I never needed more than this to hold on to.
ตอนนี้ช้องก็ร่างเสร็จแล้วนะคะ ในการวาดพวก ภาพร่างพวกงานจิตรกรรม painting แนวนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องร่างละเอียดหรือแบบทุกอย่างต้องเนี้ยบหรือ 100% เราแค่เอาสัดส่วน proportion ให้ได้พอ เพราะว่าเดี๋ยวทีแปรงเวลาเราลงทีแปรงอะครับ มันก็จะ บดบังเส้นร่างของเราอยู่ดี ก็คือเราให้รู้สัดส่วนก็พอค่ะร่างประมาณค่ะเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มลงสีกันแล้ว อันดับแรกคือเราก็ต้องแบบดูโทนสีในภาพค่ะว่ามันมีเฉดอะไรบ้าง แล้วก็เอาสีมาบีบใส่จานไปเลยนะคะ เพื่อที่เวลาเราเอาทีแปรงมาปาดแล้วก็ลงในรูปแบบมันจะได้แบบต่อเนื่อง สีกูก็จะหมดโอ๊ย
Sketch the trees and
ค่ะ ถ้าเป็นสไตล์การลงของช้อง ช้องก็ จะแบบ ปาดลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องแบบลงแบบกงแบบกาว ปาดไปตามที่เราเห็นนะคะ ตั้งใจลงให้สุดฝีมือ เป็นการวาดภาพสไตล์นี้ครั้งแรกของเขาเลยเนี่ย ค่ะ ตอนนี้นะคะ ช้องก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กอะค่ะ มาเก็บรายละเอียด texture ให้มันได้แบบทีแปรงตามภาพต้นฉบับเนาะ พอดี ค่ะ ตอนนี้นะคะ ภาพก็ได้ 99% แล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเก็บฝีแปรงเล็กๆน้อยๆภายในภาพค่ะ ค่ะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะคะ ผลงาน painting Starry Night ของช้องก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างเอ่ยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะคะ หรือว่ามีอะไรจะแนะนำช้องให้ช้องทำหรือวาดหรือทำอะไรก็แนะนำมาได้ แต่อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Rewrite Channel ให้ช้องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ